Damn. Has it been that long? Say what happened since I've been gone, homie? Y'all got the game all wrong, man. It's too pretty in here. Let's say we take it back to the trap one time. Hey!
I went from rolling with them rocks on the block to controlling my position at the top of every chart. And I will not stop. Back. We ride,
Like we always do about this time.
and we roll, and you stop, and we go, and we go, yeah, you know, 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 bro, we ride, and we roll, and you stop, and we go,
Hey, hey, hey. You already know what's happening, Don't look surprised now, nigga. It's the king, bitch.
and we go, yeah, you know. In the middle of the fight, I'm so cool. Everybody wonder how I go through all of this, half of which would've broke you. Came out smelling like a rose, even more too. Worldwide by coastal, local niggas I respect because they more go postal. Cause I ain't got it, they don't mean it ain't no two. You know Bankhead ain't raised no fool. Playing poker with the devil going all in. Kicking doors open just to let my dogs in. So many rides, never catch a nigga walking. In the G five trying to fit a bunch of bras in. Then we landing laughing with chicks with fantastic asses, extravagant habits as if we never seen tragic happen. Make magic.
ครับ วันนี้ครับก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับรถบังคับนะครับรถบังคับประกอบด้วยสองประเภทใหญ่ๆนั่นก็คือรถบังคับไฟฟ้านะครับก็รถบังคับน้ำมันนะครับ นี่คือส่วนประกอบของรถไฟฟ้าคือรถเริ่มที่ตรงประกอบไปด้วยโช้คทั้งสี่ตัวนะครับ โช้คทั้งสี่ตัวแล้วก็ ถ้าทำให้ตัวนี้คือตัว Speed Control ที่จะสั่งการไปที่ตัวมอเตอร์ที่อยู่ข้างหน้านะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัว servo servo ตัวนี้จะทำหน้าที่เป็นตัวบังคับเลี้ยวซ้ายครับแล้วก็เลี้ยวขวา ตอนนี้จะเป็นตัว receive ครับ receive ก็คือเป็นตัวรับสัญญาณจากคลื่นวิทยุแล้วก็รับสัญญาณจากการสั่งการของมอเตอร์และก็ servo ครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นมอเตอร์เอ้ยตัวนี้จะเป็นโทษนะครับเป็นแบตแบตเตอรี่ครับแบตเตอรี่จะเป็นตัวรับไปที่ตัวของ Speed Control เพื่อเอาไฟฟ้าจ่ายการจ่ายไฟเข้าไปสู่ที่มอเตอร์ ครับ และนี่คือส่วนประกอบย่อยๆหรือส่วนประกอบต้นๆที่ทำให้รถไฟฟ้าวิ่งได้ ครับคันที่สองคือรถบังคับน้ำมันนะครับรถบังคับน้ำมันเนี่ยจะแตกต่างกับรถบังคับไฟฟ้าที่ว่าจะใช้เครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์จะอยู่ตรงนี้ครับเป็นเครื่องยนต์ ส่วนประกอบที่จะเป็นโช้คหรือจะเป็นพวกสายพานหรือจะเป็นนั่นก็จะ เหมือนกันนะครับแต่ที่แตกต่างก็จะมี เครื่องยนต์แล้วก็ท่อไอเสียแล้วก็ถังน้ำมันสำหรับ เป็นเชื้อเพลิงให้รถน้ำมันวิ่งนะครับ น้ำมันจะมีอะไรที่ละเอียดอ่อนก็คือ จะมีการตั้งเฟืองตั้งคลัตช์ ให้เกียร์สองสับไม่เหมือนกับรถไฟฟ้าครับ แล้วก็ ส่วนประกอบอื่นก็จะเป็นส่วนประกอบที่คล้ายๆกันครับ ไปครับก็จะมาแนะนำวิทยุบังคับนะครับสับวิทยุบังคับตัวอย่างนี้คือวิทยุบังคับ Sanwa เอ็ม สิบเอ็ด นะครับ Sanwa เอ็ม สิบเอ็ด ก็เป็นวิทยุที่นักแข่งระดับ มืออาชีพถึงระดับโลกใช้กันนะครับ เราจะมาดูวิธีการเซตค่าแต่แต่ละอย่างเบื้องต้นนะครับ ที่จะไปเล่นรถบังคับนะครับ ขั้นนี้ก็คือการเซตกราฟเพื่อจะให้รถมี เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาครับความกว้างของรถนะครับ ว่าเลี้ยวได้มากน้อยแค่ไหนนะครับอันนี้ก็เป็นเซตการเซตวงเลี้ยวว่าแต่ละคันจะมาในวงเลี้ยวที่ไม่เหมือนกัน อย่างเช่นอันนี้จะเป็นเลี้ยวซ้ายครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบ เลี้ยวขวาก็อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นเร่งกับเบรกครับเร่งก็อยู่ที่ร้อยเบรกอยู่ร้อยนี่คือคือ standard ของรถไฟฟ้าครับ ต่อมาก็เป็น อี เอ็กซ์ พี ก็คือค่าเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ ค่าเริ่มต้นของมันก็จะอยู่ที่ นี่คือการเซต เซตชื่อครับมันสามารถ memory รถได้ทั้งหมด ถึง สามสิบ ห้าสิบ คันนะครับ นี่นะครับ ไปดูโหมดอื่นนะครับ นี่คือโหมดตั้งชื่อครับแล้วเราอันที่โหมดที่ สิบแปด แล้วก็สามารถตั้งชื่อไปได้เลยนะครับ นี่คือการ trim servo ครับ ก็มีการจับเวลาของรถได้ครับ จะมาถึง ฟังก์ชันที่เป็นฟังก์ชันเบื้องต้น คือฟังก์ชันสามารถเปลี่ยนเสียงได้ครับฟังนะครับ ตัวนี้ก็สามารถเปลี่ยนเสียงได้ครับ แล้วก็เป็นแล้วก็มีฟังก์ชัน โชว์แบตเตอรี่ครับ นี่คือฟังก์ชันเบื้องต้นของ Sanwa
Laughing with cash, I'm actually catching magic in the market for lavish mansions and N B A expansion. I was passing out.